รถกระบะสำหรับขนส่งสินค้าก็ถูกดัดแปลงมาเป็นรถสำหรับจัดวางสินค้า พร้อมตะแกรงครอบทั้งคัน หรือรถสมาร์ทพุ่มพวง ด้วยการออกแบบและก็นำเทคโนโลยีมาปรับใช้นะคะ เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะส่งเครื่องอุปโภคบริโภคถึงหน้าบ้านประชาชน ลดเงื่อนไขประชาชนออกมานอกบ้านเพื่อซื้อวัตถุดิบไปทำอาหาร ลดความแออัดในตลาด แล้วก็เพิ่มระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing แล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหารเขตเมืองค่ะ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะกำลังพัฒนาเพื่อก้าวสู่ความเป็น Smart City ในทุกรูปแบบ การนำแนวคิดของรถพุ่มพวง ซึ่งเป็นรถเร่จำหน่ายสินค้ามาพัฒนา เพื่อรองรับเทคโนโลยีในการเลือกซื้อสินค้าและชำระเงินในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ก็เชื่อว่าจะช่วยลดระยะห่างทางสังคม และก็ลดการไปรวมตัวกันของคนหมู่มากค่ะ นอกจากจะช่วยคนในสังคมเมืองไม่จำเป็นต้องกักตุนอาหารแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้เกษตรกรนั้นมีที่กระจายสินค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็เตรียมรถสมาร์ทพุ่มพวงไว้ สี่ คัน วิ่งวนรอบเขตเมืองขอนแก่น ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจเส้นทางค่ะ เพื่อไม่ให้วิ่งทับเส้นทางของรถขายสินค้าเดิม ก็คาดว่าจะสามารถออกให้บริการได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ